อะไร
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เกษตรหมูที่มาชำลิ้นจี่นพ.1พี่น้องวันนี้ก็อัปเดตณวันที่ 20 มิถุนา 2568พี่น้องลิ้นจี่ใส่สวยๆครับอันนี้ที่นำส่งนครปฐมครับพี่น้องกิ่งละพันครับกิ่งละพันก็ตอนนี้เขาก็จะเริ่มชำแล้วก็ประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนำส่งจังหวัดนครปฐมพี่น้องทั้งหมด30กิ่งนี่ครับกิ่งละพันก็ตอนนี้เขาก็เริ่มชำกิ่งของเขานี่เขาคัดกิ่งที่มีคุณภาพครับ ระบบราก แข็งแรงเบ้าตอนใหญ่กิ่งเป็นสีเขียวอมน้ำตาลกิ่งจะเป็นกิ่งกระโดงพี่น้อง กับทรงพุ่ม เราตัดแต่งทรงพุ่มให้เรียบร้อยแล้วคือลูกค้านำไปปลูกแล้ว ก็คือมีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวคือเขาจะให้ร่มเงาโดยสวยงามพี่น้องพอเขาแต่งทรงพุ่มสวยงามก็กิ่งนี้กิ่งสวยๆครับกิ่งละพันส่งนครปฐมครับพี่น้อง มาเบิ่งอีกไส้พี่น้อง อันนี้ไส้นี่กับ1,000เดือนพี่น้อง ไส้นี่1,000นี่ครับ 1,000สวยสูง 1 เมตร 2 เมตร 2 เมตร 50พี่น้อง2 เมตร 50สวยงาม ใบเขาจะเขียวเข้มครับหมายความว่า กิ่งเขามีความสมบูรณ์พี่น้อง สีผิวเขียวอมน้ำตาล นี่ครับเขียวอมน้ำตาลกิ่งมีความสมบูรณ์พี่น้อง ปลูกปั๊บ ปลายปีเกษตรหมูรับรองว่าออกดอกแน่นอนครับ ให้ปุ๋ยตามเกษตรหมูแนะนำรับรองออกดอกพี่น้องปลูก 4-5 เดือนก็ออกดอกครับอยู่ที่การบำรุงรักษานี่ครับระบบรากครับพี่น้อง ระบบรากสวยงาม ตอนนี้ก็ เริ่มช่ำครับเริ่มช่ำแล้วพี่น้องท่านใดสนใจก็ตอนนี้เขากิ่งละ100เขาก็มี กิ่งละ100 250 500 1,000 3,000 4,000ถึง 10,000 15,000ก็มีพี่น้อง 18,000ก็มีเพราะว่าเหมาะสมกับปลูกหน้าบ้านหลังใหญ่ๆปลูกแค่ต้นเดียวพอนี่มาเบิ่งต้นนี้พี่น้องนี่ครับต้นนี้ที่ทำเรียบร้อยแล้ว ต้นนี้ ที่เพิ่นจองไว้จะช่วงออกดอกพี่น้อง ต้นนี้ต้นละ1,500พี่น้อง เพิ่นจองไว้จะช่วงออกดอกเขาก็จะเขาซ้ำให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วใส่ถุง8 คูณ 16พี่น้องดินโพนผสม แกบพี่น้องผสมขี้เถ้าแกบนี่ครับการซ้ำนี่ครับตัวนี้เริ่มซ้ำเนี่ย นี่ครับตัวนี้ก็เป็นกิ่งไง กิ่งไงตัดมาใบเขาจะเขียวเข้มพี่น้อง ใบเขาสิบ่คายใบว่านำไปปลูกปั๊บเขาก็สิเจริญเติบโตเลยเพราะว่าสารอาหารในใบเขาหลาย เหมาะสมกับปลูกภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือก็ได้พี่น้อง ยกเว้น ภาคใต้ ต่ำกว่าประจวบคีรีขันธ์ลงไปก็บ่แนะนำให้ไปปลูกเพราะว่าความหนาวเย็นบ่ทั่วถึงก็จากประจวบ ขึ้นมาฮอดภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายเหมาะสมพี่น้องความรู้ มาหาเกษตรหมูพี่น้องเบอร์โทร 0810299938เกษตรหมูรับรอง ไม่มีกักพี่น้องให้ความรู้สม่ำเสมอพี่น้องนี่ครับจังหลิกกี้พี่น้องสวยงามครับกิ่งสวยงาม อันนั้นพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเกษตรหมูพอเพียงครับผม